เด็ดสุดของวันนี้ครับ
โอ้โห
นี่ตัวใหญ่มาก
อะไรนะ
อันนี้สวยเลย
เบลอเบ
มะพร้าวหรือเปล่า
ทองมาก
หางใหญ่มาก
อันนี้ ตัวนี้ก็เป็นฮอลันดายักษ์ที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์ไซส์ขนาดนี้เดี๋ยวนี้ก็เลี้ยงได้เป็นสิ่งปกติ เมื่ออดีตเนี่ยใหญ่กว่านี้เป็นเท่า แต่พอ ตลาดไล่ความลดนิยมเราต้องลดระดับลงมา
ตัวนี้ครับอายุไขเขาได้ยาวขนาดไหนครับ
ฮอลันดาปลาทองฮอลันดาเนี่ยเลี้ยงแบบสบายๆเลยไม่ซีเรียสเนี่ย 4-5 ปีเป็นสิ่งปกติแต่ถ้าเลี้ยงเขาดีๆเนี่ยเขาอยู่ก็เราได้เป็น10 ปี
โอ้โห คุณลุงครับราคา
ถ้าเป็นปลาฮอลันดายักษ์อย่างเกรดเนี่ยราคาเกรดเนี่ยราคาอยู่คู่นี้นะฮะปัจจุบันเนี่ยตัวหนึ่งตกประมาณ 15,000